เวลคอลเลกชันสองพันห้าร้อยขาด pool สามที่เจ็ดปลายถือว่าช้าไหมไม่ช้าครับ คือเวลคอลเลกชันเท่าไหร่ก็ตามอะ rate การได้การ์ดของแต่ละคนมันเท่ากันหมดอะยกเว้นว่าคนที่มันซื้อการ์ดเยอะการ์ดมันก็จะเยอะกว่าหน่อยนึง กล่องในเกมนี้มันไม่ได้สุ่มนะครับ มันนับเป็นเซตนะครับ ใครใครไม่เข้าใจเซตก็คือเนี่ยกล่องการ์ดตัวนี้ก็คือกล่องค่าเงินใช่ไหมกล่องโทเค็นแล้วก็กล่อง cosmetic เนี่ยคุณต้องเปิดให้ได้ครบสี่อย่างเพื่อเข้าสู่เซตถัดไปนะครับ อย่างเช่นคุณเปิดได้การ์ดในกล่องที่หนึ่งเซตที่หนึ่งคุณก็ต้องไปเปิดให้ได้สามอย่างให้มันได้ครบแล้วคุณก็เข้าสู่เซตถัดไป เพราะฉะนั้นระยะห่างของการ์ดที่มันจะสูงที่สุดที่คุณจะไม่ได้การ์ดก็คือหกกล่อง กล่องที่เจ็ดเนี่ยคุณจะได้การ์ดแน่นอนนะครับ มันไม่มีทางไม่ได้การ์ดเกินหกกล่องนะครับถ้า pool สามยังไม่ครบอ่ะ ในกรณีที่การ์ดจะกลายเป็นโทเค็นคือกรณีที่คุณการ์ด pool สามครบแล้วเท่านั้นครับ การ์ดในกล่องจะกลายเป็นโทเค็นสองร้อยถึงหกร้อยครับ ถ้าใครไม่ได้การ์ดเกินหกกล่องอะแคปมาให้ผมดูด้วยแบบกล่องที่เจ็ดคุณไม่ได้การ์ดอะแคปมาเลย มันมันไม่มีทางเกิดขึ้นนะ แจ้ง bug เลยครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับระบบเกมมันไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกกล่องสุ่ม แล้วเซต pool สี่นับในเซต pool สามไหมเซต pool สี่ก็จะมีหนึ่งเซตในสิบเซตอะที่กล่องการ์ด pool สามจะกลายเป็นการ์ด pool สี่อะนับอย่างนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสี่อย่างที่ผมกล่าวไว้ เนี่ย อันนี้เป็น cosmetic หมายความว่ากล่องถัดไปผมก็จะไม่ได้ cosmetic ละผมก็จะไม่ได้ค่าเงินได้โทเค็นแทน เนี่ย อันนี้ผมได้ค่าเงินก็แปลว่าสองกล่องที่เหลือ จะต้องมีกล่องหนึ่งเป็นกล่องหนึ่งร้อยโทเค็นแล้วก็กล่องหนึ่งเป็นกล่องการ์ด กล่องการ์ดก็จะมีโอกาสได้โทเค็นแล้วก็มีโอกาสเล็กๆได้การ์ด pool ห้า เนี่ย อันนี้สองร้อยโทเค็น อันนี้คือกล่องการ์ด ส่วนนั้นถัดไปเนี่ยคือร้อยโทเค็น เออ เห็นไหมมันมันทำงานอย่างนี้นะครับ มันมันไม่ได้เป็นกาชาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ว่าทุกกล่องสุ่มหมดนะ มันทำงานเป็นเซตนะครับ